มีพระนอกพระในก็มีทุกคนพระในรู้จักไหม พระในคือใจ ทำใจให้เป็นพระพุทธเจ้า พุทธะแปลผู้รู้ใจทุกคนก็รู้ รู้บาปเป็นยังไงรู้บุญเป็นยังไง รู้บาปคือรักกับโลภนั่นก็นรกสองห้อง ถ้ามีความรักกับโลภก็มีบาปอยู่ในหัวใจ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้เพราะไม่มีรักไม่มีโลภ เหลือไว้แต่ความเป็นบริสุทธิ์ก็คือใจดวงเดียว ไม่มีอะไรอื่น นะทุกคนมีใจอยู่แล้วพยายามดูบ้าง อย่าไปดูแต่ข้างนอกไหน ดูในใจทุกคนทุกคน ทุกคนก็มีความรู้มีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ใจของเราเบิกบาน ได้สบายแล้วใจของเราก็เบิกบาน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไป นึกถึงใดปรารถนาสิ่งใดการงานการเงินก็ดี โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ดูลงเข้าลงออกแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผล ได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด